ซื้อ อ่าเลี้ยงครั้งแรกตายไหมคะ ตายเลี้ยงครั้งแรกแดนเลี้ยงครั้งแรกซื้อมาสองตัวเอามาเลี้ยงค่ะแต่ปรากฏว่าลืมให้อาหารลืมให้อาหารปลาก็ตายเสียใจค่ะต้องการจะแก้ตัวคราวนี้ซื้อมาและจะเลี้ยงให้ดีที่สุดจะดูแลจะไม่ลืมให้อาหารก็เลยไปซื้อมาอีกสองตัวเหมือนเดิมค่ะนะคะแล้วคราวนี้คราวนี้ให้อาหารและให้เยอะด้วยจะได้กินอิ่มๆนะคะป้องกันลืมด้วยแต่สุดท้ายปลาก็ ตายนะคะแถมน้ำที่เลี้ยงปลานั้นมี กลิ่นเหม็นขุ่นด้วยนะคะช่วยตอบคำถามนิดนึงค่ะมีคำถามถามว่า ในตอนแรกทำไมปลาจึงตาย อ่าลืมให้อาหารนะคะเมื่อไม่ได้กินอาหารปลาก็ ตายแสดงว่าอาหารเป็นสิ่งจำเป็นต่อปลาไหมคะ เป็นสิ่งจำเป็นต่อปลาเมื่อไม่มีอาหารปลาก็ ตาย นะคะในการดำรงชีวิตของปลานะคะหรือว่าจะเป็นสัตว์อื่นนะคะ อาหารเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งนะคะอ้าวไปดูค่ะข้อที่สองข้อที่สอง ถามว่าตอนหลังปลาตายเพราะอะไร เพราะ น้ำเน่าน้ำขุ่นน้ำเหม็นนะคะมองหาสาเหตุน้ำเน่าเพราะอะไร เพราะ ให้อาหารเยอะเกินไปนะคะปลากินไม่หมดหรอกค่ะกระเพาะปลาท้องปลาเล็กนิดเดียวเอง นะคะพอเทลงไปแทนที่ปลาเขาจะกินแต่ อาหารก็จะจมอยู่ใต้ก้นอ่างเลี้ยงปลาใช่ไหมคะ จมอยู่ใต้ก้นแต่นักเรียนบางคนเข้าใจว่าเมื่อไม่มีอาหารลอยอยู่ข้างบนนะคะแสดงว่าปลากินหมดแล้วจริงๆไม่ใช่อาหารจมอยู่ใต้ก้นบ่อนะคะใต้ก้นอ่างเลี้ยงปลาของเรา นะคะตอนหลังปลาตายเพราะน้ำขุ่นเพราะน้ำเน่าเพราะน้ำเหม็นเมื่อน้ำเน่าน้ำเหม็นแสดงว่าออกซิเจนที่อยู่ในน้ำนั้นลดน้อยลงเมื่อไม่มีออกซิเจนหรือว่าออกซิเจนน้อยนะคะปลาที่อยู่ในน้ำหายใจได้ไหม ไม่ได้เหมือนกับเราค่ะตอนนี้เราหายใจโดยใช้ออกซิเจนในอากาศ นะคะถ้านักเรียนไปอยู่ในบริเวณที่มีควันพิษมากๆนักเรียนก็จะหายใจไม่ออก นะคะและก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ปลาก็เช่นเดียวกันนะคะปลาเขาอยู่ในน้ำใช้ออกซิเจนในน้ำในการหายใจแต่เมื่อน้ำเน่า น้ำเสียนะคะออกซิเจนในน้ำลดลงปลาก็หายใจไม่ออกสุดท้ายก็ตายไปนั่นเองนะคะจากเรื่องนี้ค่ะฉันรู้อะไรบ้าง ฉันรู้อะไรบ้างถามค่ะ ปลาต้องการอะไรบ้างในการดำรงชีวิต อ่าสิ่งที่ปลาต้องการค่ะสิ่งที่ปลาต้องการนั่นก็คือหนึ่ง อาหารได้อาหารอย่างเดียวใช่ไหมคะ ไม่ใช่อะไรอีก ต้องการน้ำค่ะ ต้องการน้ำและน้ำนั้นจะต้องเป็นน้ำที่ มีออกซิเจนมี ความบริสุทธิ์นะคะมีความสะอาดมากพอถ้าน้ำไม่สะอาดนะคะน้ำไม่สะอาดปลาก็จะ ตายได้นะคะเพราะว่าเพราะว่าน้ำนั้นเป็นไงคะ ไม่มีออกซิเจนซึ่งออกซิเจนก็เป็นอากาศนะคะที่อยู่ในน้ำและ ปลาต้องใช้ในการหายใจ นะคะ นี่คือสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของ ของปลานะคะและก็รวมถึงสัตว์อื่นๆด้วยอาหารน้ำและ อากาศนะคะเหมือนกับเราเลยใช่ปะ เราต้องการอะไรบ้างในการดำรงชีวิตคะ หนึ่งอาหารสองน้ำสาม อากาศขาดไม่ได้สามสิ่งนี้ถ้าขาดแล้วเป็นไง ตายได้เสียชีวิตได้ค่ะอย่างอื่นขาดอย่างอื่นยังอยู่ได้ใช่ไหมคะขาดเงินไม่มีเงินเลยสักบาทแต่มีอาหารกินมีน้ำกิน เราก็อยู่ได้ถูกไหม อ่าไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีแท็บเล็ต ไม่มี ไอโฟน ไม่มีโทรทัศน์ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเลยแต่เรามีอาหารมีน้ำมีอากาศเราก็อยู่ได้นะคะนี่คือสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของของปลานะคะและก็ของคนเราด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้พาไปเลี้ยงปลาค่ะและเดี๋ยวจะร่วมกันตอบคำถามจากการเลี้ยงปลานี้นะคะคุณครูมีปลาตัวหนึ่ง อ่าสวยปลาสวยเปล่า โอ้สวยงามมากเลยเขาเรียกปลาอะไรคะ แน่ใจ อ่าปลาหมอสีนะคะปลาเป็นเขาเรียกว่าปลาหมอสี นะคะไม่ใช่ปลาเงินปลาทองนะถ้าปลาเงินก็สีเงินถ้าปลาทองสีทองแต่นี่คือปลาหมอสีนะคะซื้อปลาหมอสีมาหนึ่งตัว อ่ามีปลาหมอสีหนึ่งตัวและจะเลี้ยงค่ะจะเลี้ยง นะคะเลี้ยงเลี้ยงค่ะว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาใช่ไหมคะเราสังเกตพฤติกรรมของปลาตัวนี้เมื่ออยู่ในน้ำอยู่นิ่งไหม ไม่นิ่งค่ะอยู่ไม่นิ่งค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ไม่นิ่ง เขาก็จะว่ายน้ำไปมาค่ะอ้าวเดี๋ยวก่อนดูตรงนี้ก่อนอันนี้คืออะไร อ่านะคะเป็นตัวที่ทำให้เกิดออกซิเจนในน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคะ ปลาจะว่ายน้ำไปมานะคะเมื่อเราให้อาหารนะคะสังเกตนะคะปลาก็จะลงมาตอดกินอาหารที่พื้นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ปั๊บนั่น ตอดไปเรื่อยค่ะตอดไปเรื่อยค่ะ อ่าวันนี้ตัวเท่านี้ค่ะวันนี้ตัวเท่านี้แล้วพอวันต่อๆไปปลาตัวนี้เมื่อเราดูแลเป็นอย่างดีนะคะให้อาหารทุกวันนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำด้วย นะคะเขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนน้ำต้องเปลี่ยนหมดเลยไหมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยไหม ไม่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวปลาเขาเรียกปลานอกน้ำนะคะต้องให้เหลือน้ำเก่าเขาไว้นิดนึงเหลือน้ำเก่าไว้นิดนึงแล้วก็ถ่ายน้ำใหม่ลงไปนะคะปลาจะได้ไม่นอกน้ำอันนี้เคล็ดลับสำหรับผู้เลี้ยงปลานะคะอ้าว เวลาผ่านไปปลาตัวนี้จะมีขนาดเท่าเดิมไหม ไม่นะคะมันจะเป็นยังไง อ๋อมันจะมีขนาดโตขึ้นค่ะเจริญเขาเรียกว่าเจริญเติบโตขึ้นนะคะสวยงามค่ะปลาหมอสีตัวหนึ่งราคาหลายตังค์นะนักเรียนถ้าเกิดว่าซื้อมาเลี้ยงเนี่ยต้องดูแลให้ดีนะ อ่าดูแลให้ดีทำยังไงถ้า อ่างเลี้ยงปลาของเราสกปรกเราก็ต้องล้างถูกไหม ต้องล้างไหมคะ อ่าต้องล้างทำความสะอาดด้วยนะคะน้ำเมื่ออยู่ในสถานที่แบบนี้อาจจะมีตะไคร่น้ำนะคะอาจมีตะไคร่น้ำและเราก็ ควรจะล้างล้างอ่างด้วยนะคะ ล้างตู้เลี้ยงปลาเขาเรียกตู้ใช่ไหมคะ อ่ามีความสุขมากเลย มีความสุขมากเลยว่ายไปว่ายมาโอ้โห โตยังโตยังอ่าวันนี้ยังไม่โตอีกสักเดือนหนึ่งมาดูมาดูเนี่ยตัวเท่านี้ไหม ไม่ก็จะเป็นยังไง อ่าจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะอาหารต้องให้ทุกวันไหม ให้ทุกวันให้ครั้งละเยอะไหม ไม่นะคะไม่ควรให้ครั้งละเยอะๆนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้น้ำขุ่นและเราก็ต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่บ่อยๆ นะคะ สวยไหมคะ สวยบ้านใครมีนะ อ่าบ้านของฝ้ายใช่ไหมคะมีอยู่มีกี่ตัวลูก มีหนึ่งตัวดูแลให้ดีนะใครดูแลอยู่คะ ใครดูแลอยู่พ่อหรือหนู พ่อ พ่อชอบปลา แม่ช่วยด้วยโอเคโอเคนะคะช่วยกันค่ะเขา นำเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นสมาชิกอีกหนึ่งนะคะที่อยู่ด้วยกันเราต้องดูแลให้ดีนะคะอ้าวพอแล้วดีกว่านะคะมีคำถามมีคำถามอีกแล้ว นะคะมีคำถาม แต่นักเรียนจะต้องไปตอบคำถามใน แบบบันทึกกิจกรรมนะคะตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะหยิบแบบบันทึกกิจกรรมขึ้นมาแล้วเปิดไปในหน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่นะ อ่าเดี๋ยวสักครู่คุณครูจำไม่ได้แล้ว วันนี้มีแบบฝึกหัดแบบบันทึกกิจกรรมมาไหมคะ มีนะใครไม่มี อ่าเปิดเจอใครเปิดเจอแล้วลูกอยู่ประมาณหน้าสิบสองนะคะหน้าสิบสอง อ่านะคะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องเลี้ยงปลานะคะแต่ในการทดลองนี้นะคะมันต้องใช้เวลานานนักเรียนคะคุณครูนำภาพมาให้ดูแล้วเดี๋ยวเราตอบคำถามในหน้าสิบสามนะคะ ในหน้าสิบสองเป็นการเลี้ยงปลาใช่ไหมลูก เป็นบันทึกของการเลี้ยงปลาค่ะนะคะมีการสังเกตตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองและ